ท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับในนิทานเวตาล มีคำศัพท์แปลกๆอยู่หลายคำในแต่ละเรื่อง แล้วก็มีผู้ที่สนใจอยากจะใคร่ได้รับความรู้ ทางรายการสองยามจึงได้จัดเสนอตามคำขอ เริ่มตั้งแต่มีคำศัพท์ยาก ตั้งแต่นิทานเรื่องที่หนึ่งจนกระทั่งถึงเรื่องปัจจุบันนะครับด้วยความขอบพระคุณและด้วยความยินดีครับ คำอธิบายศัพท์ต่อไปนี้ก็เป็นคำอธิบายที่อยู่ในวงเล็บของ คำศัพท์ยากที่อยู่ในแต่ละเรื่องของนิทานเวตาลครับ เรื่องที่หนึ่ง ตรงข้อความที่ว่า พวกมันคนหนึ่งนำเอาร่างสลบสลายของชายองค์หนึ่งมาด้วยมันเอาร่างเปล่าเปลือยของชายเคราะห์ร้ายมาวางเป็นเครื่องบูชายัญแด่องค์พระไพรวะ คำว่าพระไพรวะคือผู้น่ากลัวหมายถึงพระศิวะหรือพระอิศวรปางดุร้าย และในตอนท้ายของเรื่อง ในข้อความที่ว่าเมื่อเวตาลกล่าวดังนี้พระราชาผู้เป็นสัตยเคราะห์หมายถึงผู้ยึดมั่นในความสัตย์ นิทานเรื่องที่สี่ข้อความที่ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะรวมกันเป็นบริษัทอันน้อยนิดเท่านี้ก็ตาม เขายังกล้าเรียกร้องค่าจ้างต่อพระราชาถึงวันละ500เหรียญทีนา ในวงเล็บอธิบายไว้ว่าคือเหรียญทองโบราณชนิดหนึ่งของอินเดีย และในข้อความที่ว่า พระเมธนีได้ฟังก็กล่าวว่าใครเล่าจะกล้าหาญและภักดีต่อองค์พระภูบดีเหมือนเจ้า จงฟังคำของข้าให้ดี วิธีที่จะช่วยพระนฤบดินทร์ได้มีอยู่ทางเดียวคือเจ้าต้องเอาลูกของเจ้าคือสัตววร สังเวยต่อพระแม่เจ้าจันที ในวงเล็บอธิบายว่า คือผู้ดุร้ายหมายถึงพระอุมา มเหสีของพระศิวะในปางดุร้ายซึ่งเป็นปางที่พระเทวีมาปรากฏพระองค์เพื่อทำสงครามกับเหล่าอสูรเท่านั้น บางทีเรียกว่าเจ้าแม่กาลี และในข้อความที่ว่าเมื่อนางปลงใจจะทำเช่นนี้วีรวรก็ขัดไม่ได้จึงกล่าวแก่นางว่านางผู้เป็นภัดดินีของข้า ในวงเล็บอธิบายคำว่าภัดดินีก็คือหญิงผู้เจริญหรือหญิงผู้ดี ข้อความที่ว่าวีรวรกล่าวจบก็ลงมือทำจิตกาธาน ในวงเล็บอธิบายว่า จิตกาธานคือที่เผาศพหรือเชิงตะกอน และในข้อความที่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ยายเราไม่สังเวยชีวิตที่เหลืออยู่นี้ให้แก่พระทุรคาเทวี ในวงเล็บ อธิบายไว้ว่าทุรคาเทวีก็คือเทวีผู้เข้าถึงยากหมายถึงพระอุมาปางดุร้าย และข้อความตรงที่ เมื่อคิดดังนี้แล้วเขาก็ก้าวเข้าไปยืนอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระเทวีและกล่าวสโลกสวายด้วยความนอบน้อมว่า ขอเกียรติคุณจงมีแด่พระเทวีผู้ประหารมหิสาสูร ในวงเล็บอธิบายว่า คืออสูรผู้มีร่างเป็นควายเป็นอสูรร้ายกาจที่พระทุรคาต้องเสด็จมาปราบและทรงประหารมันได้ในที่สุด ด้วยเหตุนี้จึงทรงได้นามว่ามหิสาสรมันทินี ในบรรพกาล พระผู้ทำลายชีพของทานพรุรุ ในวงเล็บอธิบายว่าคือทานพชื่อรุรุเป็นชื่อของอสูรหรือทานพผู้หนึ่งที่ได้รับพรจากพระพรหมแล้วมีใจกำเริบยกทัพไปย่ำยีสวรรค์ บรรดาทวยเทพต่างก็หนีไปเฝ้าพระทุรคาหรือศักติมเหสีพระศิวะที่ภูเขาอัญชันและทูลขอร้องให้ช่วยพระเทวีจึงเสด็จมาปราบอสูรรุรุ และทรงประหารอสูรด้วยเล็บพระบาท และข้อความต่อมาที่ว่าพระเทวีผู้ทรงสายประคำคือกะโหลกมนุษย์ และทรงประดับด้วยกระดูกแห่งสรีระขออนัตตชัยจงมีแด่องค์พระศิวา ในวงเล็บพระศิวาก็คือมเหสีของพระศิวะหมายถึงพระอุมาทุรคา กาลี จันที เคารีและอื่นๆข้อความที่ว่าแล้วนางก็กลับเข้าไปในเทวาลัยกระทำนมัสการเทวรูปพระเทวีและอธิษฐาน ฝ่ายพระราชามีความรู้สึกดูหมิ่นต่อนางไม่ต้องการจะเห็นนางอีก จึงพาสัตวสี เดินเข้าไปพักผ่อนในสวนในเวลาไม่นานนักนางแทศ ในวงเล็บ หมายถึงจากศัพท์ไทตยะหมายถึงอสูรพวกหนึ่งซึ่งเป็นบุตรของพระกัสสปเทพบิดรกับชายาองค์หนึ่งที่ชื่อนางทิติ อสูรกาลเนมีในวงเล็บ นามอสูรหรือรากษสตนหนึ่งเป็นลูกของอสูรวิโรจนะ ผู้เป็นหลานของพญายักษ์หิรัญยกะสิปุ ถูกพระนารายณ์ฆ่าด้วยจักษุทัศน์ ข้อความที่ว่าผู้ทรงกิตติคุณอันประเสริฐแห่งเหล่าอสูรทั้งหลาย แต่พ่อของข้าละโลกไปสู่สวรรค์แล้ว โดยอาญาของพระวิษณุ ในวงเล็บ หรือพระนารายณ์เป็นเทพสูงสุดองค์หนึ่งในจำนวน3องค์ ซึ่งประกอบด้วยเทพอีก2คือพระศิวะหรือพระอิศวรและพระพรหม ข้อความที่ว่าผู้เป็นพระจักรี วงเล็บ ผู้ทรงจักรชื่อสุทัศน์เป็นอาวุธ หมายถึงพระวิษณุหรือพระนารายณ์ และข้อความที่ว่า และนครแฝดที่ทรงแลเห็นนี้ข้าได้รับมรดกมาจากบิดาของข้าเป็นนครอันเลิศที่รังสรรค์ด้วยฝีมือของพระวิศวกรรมัน วงเล็บหรือวิศวกรรม คือเทพผู้เป็นนายช่างใหญ่แห่งสวรรค์ ในนิทานเรื่องที่9การเลือกคู่ของเจ้าหญิงอนงครตี ข้อความที่ว่าที่ประดับด้วยสังวานงูที่แผ่พังพานและมีอังคารเป็นเครื่องลูบไล้ ในวงเล็บอธิบายว่ามีร่างกายชโลมด้วยเถ้ากระดูก เป็นลักษณะของพระศิวะในตอนที่ลงมาใช้ป่าช้าเป็นที่พำนัก และข้อความที่ว่าเมืองนี้มีชื่อว่าปัทมาวดีในกฤตยุค ในวงเล็บยุคที่หนึ่งของโลกเป็นสมัยที่คนมีศีลธรรมเต็มร้อย และในข้อความชื่อโภควดีในสมัยเตรตายุค วงเล็บหรือไตรดายุคเป็นยุคที่สองของโลก เมื่อศีลธรรมของคนลดลงไป1ส่วนใน4ส่วน ชื่อ หิรัญยวดีในสมัยธราปรยุค วงเล็บยุคที่สามของโลกเมื่อศีลธรรมของคนลดลงไป2ใน4และในยุคปัจจุบันคือกลียุค ในวงเล็บยุคสุดท้ายของโลกศีลธรรมของคนลดลงไป3ส่วนใน4ส่วน ข้อความต่อมาที่ว่า และหลังจากที่ทรงบำเพ็ญตบะมาช้านานแล้ว ทำพิธีศาสนาและสวดมนต์สรรเสริญพระเป็นเจ้าแล้ววันหนึ่งก็มีเสียงลอยมาจากสวรรค์เป็นเสียงแห่งองค์พระภูเตศวร ในวงเล็บเป็นฉายาของพระศิวะแปลว่าผู้เป็นใหญ่เหนือภูตพลายทั้งหลาย นิทานเรื่องที่10ข้อความที่ว่า ดูหน้าเจ้าสิงามเปล่งปลั่งเป็นนวลใยราวแก้วมุกดา ผมดำเหมือนนิลมณีเอวเหมือนเพชรรัตน์ ในวงเล็บต้นฉบับใช้คำว่าวชระ จะแปลว่าเพชรหรือสายฟ้าก็ได้ และข้อความที่ว่าแขนขาก็งามดังทองสริงคี และเท้าแดงงามราวแก้วทับทิม วงเล็บ ปัทมราช